อยากถามในส่วนตัวท่านเองด้วยนะครับให้ให้ท่านบอกว่าเอ๊ะตกลงตอนนี้ท่านเป็นทั้งที่ปรึกษาผบทบแล้วนะครับก็มีมีส่วนให้คำแนะนำใช่ไหมฮะแนวแนวทางในการปฏิบัติกับท่านท่านผบทบในเชิงนโยบาย
ครับ
หรืออาจจะในในความเป็นเพื่อนเพื่อนฝูง
อืม
ท่านบิ๊กเติงก็อยู่ในพื้นที่เนี่ยคือตอนนี้ท่านก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ท่านแม่ทัพก็สามารถพิจารณาว่าอันไหนที่เหมาะสมเหมาะควรยังไงเอาเอาเอาที่พูดได้ได้ไหมอันไหนพูดไม่ได้ท่านไม่ต้องพูดท่านแนะนำอะไรยังไงท่านบ้าง
ครับ
อ๋อของท่านผู้การทหารบกท่านก็ให้เกียรติผมในการเชิญไปเป็นที่ปรึกษา
ครับ
แล้วก็มอบงานหลักๆเลยมอบงานด้านด้านมวลชน
ครับ อืม
ให้ที่มีพี่น้องคอยให้กำลังใจมานั่นแหละรักษาพี่น้องเราไว้เพื่อที่จะไปพูดคุยในเรื่องให้เกิดความรักชาติรักแผ่นดิน
ครับ อืม อ่านี่คือภารกิจหลักอืม
ทั้งตัวหนูน้อยน้องเยาวชนมัธยมมหาลัยแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ในแต่ละสถานที่
ครับ อืม ครับ
ทั่วประเทศ
ฮะ
แล้วก็คงจะทำงานในหน้าที่นี้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ก็มีมีเข้ามาน่าจะน่าจะเต็มไปจนถึงธันวามกราแล้วครับ
โอ้นี่เดินสายทุกวันนะตรงนี้
ครับก็ก็ถือว่าเราพี่น้องก็อยากอยากเจอพูดคุยกัน
เอฟ ซี เยอะท่านเยอะมากนะ
ครับ ก็ไปไปทักทายกันให้กำลังใจแล้วในห่วงหนึ่งที่เราผ่านมาในการที่จะทำหน้าที่ร่วมกันความรู้สึกร่วมกันนั้นมันยังมันยังคุกรุ่นอยู่
ครับ คำพูดที่ท่านเจอบ่อยที่สุดจาก เอฟ ซี นี่คืออะไรที่ผ่านมา
อืมจากประชาชนที่เจอ
คำพูดที่เจอบ่อย
อ่าที่ที่อ่าบอกท่านหรือฝากท่านอะไรอย่างเงี้ย
ก็หมายถึงว่าแม่ทัพกุ้งก็อย่าหนีไปไหนอะไรเงี้ยอย่าหนีไปไหนนะให้อยู่กับพวก
อืม
อ๋ออย่าทิ้งพวกเราไปไหน
เรา
อย่าหนีไปเล่นการเมือง
ครับ
<laughs> ยืนยันไม่เล่น
<laughs> เลย บางคนแซว
คืออย่าหาย
ไม่เล่น
แต่ท่าน
อย่าอย่า
ย้ำแล้ว
ยืนยันนะ
อย่าหายไปไหนนะอยู่อยู่พูดคุยกันหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าอย่าเพิ่งหายหน้าหายตาไปไหน
ก็เลยไม่ได้หายไปไหนครับ
ให้อยู่ให้ชื่นใจ
ก็เลยพอได้ปุ๊บก็มีพี่น้องเราเราไปทำ TikTok ไปทำอะไรก็เพื่อนๆนั้นก็จะเห็นเอาเห็นแล้ว
อ่าก็จะชื่นใจ
ลุงกุ้งมานี่แล้วอะไรเงี้ย
ครับครับ
ครับ
มันก็ดีใจมันเหมือนความรู้สึกคนรักชาติรักแผ่นดินรักสถาบัน
อืม อืม
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับ
มาเจอกัน
อืม
ครับ
ผมก็คงจะรักษาไว้แบบนี้
อืม
ส่วนปรึกษาด้านอื่นก็แล้วแต่ท่านจะมีโอกาสที่จะปรึกษาด้านความมั่นคง
อืม
ครับ
ทุกอย่างแต่แต่ท่านจะพูดคุยแล้วก็แล้วก็อยู่อยู่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ แต่แต่งะ
ส่วนแม่ทัพตึงก็ให้กำลังใจท่านว่าท่านก็เป็นแม่ทัพก็เห็นการดำเนินงานเห็นการปฏิบัติมาร่วมกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วโดยต่อเนื่องอยู่แล้วถ้าเป็นรองแม่ทัพ
อ่า ไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหา
อืม
ครับเพราะวัตถุประสงค์เดียวกันคือรักษาผลประโยชน์ของชาติอยู่แล้ว
ครับ อืมท่านท่านรู้งานทุกอย่างอันนี้ให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนเพราะ
ครับ
ใช่ครับ
ห้าห้าวันปฏิบัติการเนี่ยเมื่อกี้นี้ท่านบอกช่วงหลังใหม่ว่าโอ้โหท่านแม่ทัพเติ่งนี่อยู่ใกล้ชิดกว่าท่านในตอนนั้นด้วยซ้ำใช่ไหม
ครับ ครับ
อยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
อ่า
นะครับเอาละฮะ
อยู่ด้วยกันตลอด